เฮ้ยคุณแม่ล้ม
กินนี่เลือดตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
แล้วเมื่อกี้ใครถูอะ
หนูอะไร
พี่เมย์ต้องรับผิดชอบเลยเอาไว้จากบ้าน
วันนี้เราจะมาเซอร์ไพรส์วันเกิดพี่เมย์กันค่ะ
แผน
วางแผนแกล้งอะไรดี
เราจะไปแกล้งทำน้ำหกแล้วให้เมย์ไปถูถูเสร็จแล้วเราจะให้คุณยายไปล้มตรงนั้นคุณแมนก็พูดขึ้นมาประมาณว่าใครเป็นคนถูเนี่ยดิว
เมย์มาเช็ดน้ำให้คุณยายหน่อยช่วงนี้เมย์ถูไปเลยแถวนี้แหละ
พี่อ้อมรอกินข้าวพี่เมย์
ไปกินข้าวเลยเขาถามแม่ว่าคุณยายทำน้ำหกจริงๆลูกคุณยายเขาถ่ายคอนเทนต์นะบอกน้ำหกจริง
เดี๋ยวแม่นอนเราปลื้มทำเป็นไปถ่ายคอนเทนต์แล้วเดี๋ยวพี่แมนโวยวายไปในครัวนะคะคอนเทนต์กินข้าวกับแม่บ้านหนึ่งวันพี่เมย์ไหนอร่อย
เฮ้ยคุณแม่ล้ม คุณแม่ล้ม ใครเป็นคนถูพื้น
พี่เมย์
กินนี่เลือดตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
ที่หนูถูเหรอ
แล้วเมื่อกี้ใครถูอะ
หนูอะไร
แล้วพี่เมย์ถูยังไงอะ
ถูยังแห้งอยู่เลยนะคะยายหนูขอโทษคุณยายลื่น
แม่เป็นไรมากไหมคะ
เจ็บตรงนี้
เมย์ที่หลังถูพื้นอะถูให้มันถูแล้วเราก็ดูก่อนว่ามันแห้งจริงหรือเปล่าเนี่ยดีนะเนี่ยเป็นคุณยายแล้วถ้าไปหมอคุณเมฆล่ะ
หนูขอโทษ
ต้องไปโรงพยาบาลแหละคุณยาย
พี่เมย์ต้องรับผิดชอบเลยเอาไว้จากบ้าน
ให้หนูเอากลับไปเลยเนาะ หนูไม่ได้ตั้งใจ
Happy Birthday ค่ะพี่เมย์มีความสุขมากๆค่ะ
ขอให้เมย์มีความสุขมากๆ
โชคดีโชคดีครับ
ได้เค้กแล้วก็รู้สึกมีความสุขมากค่ะ
Happy birthday to you.